สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง อ้อยงามระเบ้อพี่น้อง อ๋อ อ้อยอ้อยอ้อยพี่น้องอ้อย อ้อยหวาน อ้อยดำ อ้อยดำแต่ข้อที่พี่น้อง งามแต้แต้ งามแต่ว่าพี่น้องเอ้ย อ้อยดำอ้อยดำ โอ้โห อืม บางลำก็ลำ ข้อเพิ่นก็ห่าง บางลำก็ข้อที่พี่น้องนี่ อันนี้ข้อห่างแน่ ข้อที่แน่ ใหญ่ส่ำกันกับแขนเด็กน้อย พี่น้อง อ้อยดำ อ้อยมงคลอ้อยดำ ใช้ในพิธีกรรมต่างๆได้พี่น้องนี่ อ่าโดยเฉพาะ งานผ้าป่างานกระทบกฐิน บุญเข้าพรรษาบุญออกพรรษา <laughs> นะครับ ขึ้นหกขึ้นเฮือนใหม่ บุญหยังที่ ประเพณีโบราณเฮานะครับใช้ต้นไม้ ทำให้เป็นมงคลเป็นสิริมงคลนะครับนี่คืออ้อย อ้อยดำ อันนี้ก็ได้ เกือบ เกือบสี่สองปีพี่น้องนี่ ปีกว่าๆปีห้าเดือน อ้อยดำ โอ้งามแต่แท้พี่น้องลอกกาบลอกหยังเพิ่นออกแล้วล่ะคักแท้ อ่ามาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ใดมักกินอ้อย หวาน ก็ว่ากันไปพี่น้อง อ้อยหวานที่เขาเจ้าส่งโรงงานก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเจ้าไปเฮ็ดน้ำตกน้ำตาล อันนี้น่าสิเป็นอ้อยที่ เป็นธรรมชาติที่ กินได้ เป็นลักษณะอ้อยที่มีลำใหญ่ พี่น้อง หวานหวานแบบธรรมชาติอันนี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นเบาบอกเบาหวานเพิ่นว่าบ่อยากคักปานใดเดะ <laughs> อ่า กินได้น้ำน้อย นะครับ บ่ให้กินหลายคันเป็นเบาเบาหวาน นี่คืออ้อย อ้อย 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 โอ้ นี่ นี่อีกกอหนึ่งพี่น้องนี่ กอนี้ก็งามคือกันนะครับนี่ สะสางเพิ่น โอ้ย คันบ่สะสางเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องเนี่ย คันบ่เอากาบเพิ่นออก ก็สิเป็นแนวนี้ โอ้ นี่ <laughs> ปะกาบไว้โดน บ่ได้สะสางเพิ่นล่ะ เพิ่นก็สิออกหน่อออกรากแบบนี้พี่น้องนี่ บ่อยากคัก ปลูกง่ายดอกพี่น้องอ้อยนี่ ปลูกบ่ยากปานใด นะครับ โอ้ อ้อย อืม ผู้ใดซื้ออ้อยแล้วหวานปานหยังแล้ว หวานแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยนี่ สวนต้นไม้น้องโพนี่ แล้วก็บ้านสวนสอนสมนึกนะครับ มาถ่ายทำคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เห็น ธรรมชาติความเป็นไปของพืช โดยเฉพาะ พืชตระกูลหญ้าอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นมีน้ำหวาน เขาจึงเรียกว่าอ้อย อ้อยก็มีหลายชนิดพี่น้องเอ้ย อ้อยส่งโรงงานน้ำตาล อ้อยดำ อ้อยแดง อ้อยมงคล อ้อยขาว อ้อยข้อที อ้อยข้อใหญ่ อันนี้นะเป็นอ้อยแดง เป็นอ้อยดำ นะครับ อยากออกดำๆหลาย ยามร้อนบ่ว่าเพิ่นจะออกแดงๆ แต่ว่ายามฝนนี่จะออกเป็นดำๆนะครับ อืม อันนี้อ้อยไว้สำหรับ กิน หรือว่าปลูกประดับสวนประดับบ้านเราได้พี่น้องนี่ก็ดี เอาไว้ใช้ ในงานมงคลต่างๆ ในพิธีมงคลต่างๆ ในเฮือนในศาลในวัดในวาประเพณีหมู่บ้านว่ากันจั่งซั้น นะครับ อ้อย โอ้ย นะครับ ก็งาม ก็นี้ใหญ่กว้าง เอานะครับ นี่คืออ้อยพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ เอาละครับ แค่นี้แหละพี่น้อง